สวัสดีครับวันนี้ส่งรถเครนรถใหม่นะครับซูมไลออน นี่นำมาจากอ่า กมยี่สิบแปดนะครับมาส่ง นี่เรามาส่งที่สุราษฎร์นะครับ
เบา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 
เรามาดูนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ขึ้นง่ายลงสบายนะครับ อันนี้จะเป็นรถเครนรัชดาเครนนะครับคันนี้ สามสิบห้าตันนะครับ น้ำหนักไม่เกินสามสิบตันนะครับคันนี้ นี่ขนย้ายมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้นะครับตอนบ่ายโมงก็มาถึง สุราษฎร์ เจ็ดโมงครับ เป็นไงบ้างพี่ขึ้นลงง่ายไหม ขึ้นลงง่ายสบายนะครับนี่ รถป้ายแดงนะครับ นี่ก็ สามสิบห้าตันนะครับยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะครับ นี่ นี่เราก็นำมาสู่ อู่รัชดาเครนนะครับนี่ครับ สบายครับคันนี้น้ำหนักไม่เกินครับวิ่งบนท้องถนนสบายนะครับคันนี้สามสิบห้าตันนะครับ สวัสดีครับ